ตอกย้ำการเป็นผู้นำธุรกิจอาหารเสริมแถวหน้าของเมืองไทยสำหรับคุณยัญชัยบุญใช้ CEO บริษัท ไอเฮิร์บ Manufacturing จำกัด โรงงานผลิตอาหารเสริมและเครื่องดื่ม ที่ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนาน ล่าสุดเข้ารับ สอง รางวัลอันทรงเกียรติ ได้แก่รางวัลสาขาแบรนด์ผู้ผลิตอาหารเสริมดีเด่น รางวัลสาขาธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่น ในงานประกาศรางวัล Siam International Awards สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่อาคาร เก้า บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนถนนแจ้งวัฒนะครับ
นะครับเป้ ไอเฮิร์บ เนาะหรือว่าชื่อจริงก็คือยัญชัยบุญชัยนะครับ ก็เป็น ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัท iHerb Group นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะ ผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็เลือกมารับรางวัลก็คือ Siam International Award สองพันยี่สิบสี่ นะ จริงๆรางวัลเนี้ย ก็ทาง iHerb ก็คือรับมาเกือบทุกปีละนะครับ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยที่ทาง ทุกๆท่านเนี่ยได้มาวันนี้แล้วก็ให้เกียรติ iHerb ได้ขึ้นมารับอีกครั้งหนึ่งครับผม นะครับ เป็นรางวัลเกี่ยวกับผู้ผลิตอาหารเสริมดีเด่นประจำปีนี้ครับผม ครับ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่เราได้รับการคัดเลือกพิจารณา
ความรู้สึก นะก็รู้สึกว่าได้ดีใจมากนะ ผ่านการคัดเลือกจากหลายๆบริษัทเข้ามาในปีนี้ เพิ่งทราบว่าเป็นบริษัทอาหารเสริมเจ้าเดียวเนาะนะครับ ที่ได้เข้ามานะครับ ก็ขอบคุณทางผู้จัดมากๆเลยครับ
คิดว่าจุดแข็งของบริษัทเราอยู่ตรงไหนบ้างคะ
อืม ครับ จุดแข็งของบริษัทนะ แล้วก็เป็นผู้ผลิตอาหารเสริมนะครับเอ่อก็รายต้นๆในเมืองไทยก็ทำทุกอย่างเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับผมก็มีกลุ่มลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะมากครับในปัจจุบันครับ
ปีนี้จะมีการแตกลายอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
ปีนี้ก็พยายามรักษาคุณภาพครับก็กับเอ่อเรื่องของมาตรฐานการผลิตให้ดียิ่งขึ้นไปครับผมอืม
ค่ะการเติบโตเป็นไงบ้างในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
การเติบโตในปีนี้ก็ถือได้ว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องเนาะก็ทุกคนก็รับประทาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับแล้วก็ในส่วนของ Health and Wellness เนี่ยทุกคนก็ก็ให้รับการตอบรับอย่างดีหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ที่มาในวันนี้แล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ iHerb ครับ
ค่ะแล้วกลุ่มลูกค้าล่ะคะณตอนนี้เป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติเป็นส่วนใหญ่
อืม ก็ทางบริษัท iHerb นะครับก็มีกลุ่มลูกค้าทั้งไทยและต่างประเทศนะครับของไทยเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นเป็นด็อกเตอร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีการส่งออก ไปหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับอ่า Cambodia นะครับอ่าเมียนมานะครับแล้วก็กัมพูชาครับผม
และอย่างกลยุทธ์การตลาดล่ะครับทำให้แบรนด์แข็งแรง
อืม ครับ ครับก็ ก็กลยุทธ์ก็คือว่าจริงๆแล้วเราก็ผลิตสินค้าให้มีคุณภาพนะครับแล้วก็ให้มีมาตรฐานนะครับแล้วก็มี innovation อย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับอืม
มีการเช็คเรื่องของลูกค้ายังไงบ้างไหมคะในเรื่องของการสั่งซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ครับ ก็ลูกค้าของเราเนี่ยก็มีการอ่า บริโภคอย่างต่อเนื่องนะครับแทบแทบทุกแบรนด์ที่เราผลิตให้นะครับผมรวมทั้งแบรนด์ของเราเองด้วยแล้วก็ อ่าบริโภคซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเราก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากครับอืม
ด้วยความปัจจุบันเนี้ยสินค้าต่างประเทศมาตีตลาดสินค้าไทย
ครับ
ทางบริษัทมีกลยุทธ์อะไรยังไงบ้างคะ
ก็สินค้าต่างประเทศก็เข้ามาตีก็อ่าก็ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าสินค้าเราก็ยังอย่างที่บอกว่าก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนคนไทยเพราะว่าเรามีมาตรฐานการผลิตเนี่ยที่ไม่แพ้ต่างประเทศแน่นอนครับผม
ปีนี้และปีหน้าตั้งเป้าไว้กี่พันล้านกี่หมื่นล้านคะ
อืม โอ้โฮ ครับครับก็ก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับก็ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเติบโตสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
อื ม
ครับผมขอบคุณมากครับ
อยากให้ฝากเรื่องของบริษัท
อะก็ฝากเนาะทุกๆท่านที่รับประทานเสริมอาหารอยู่นะครับก็พลิกหลังกล่องนะถ้ามีชื่อ iHerb ผลิตก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเนาะครับแล้วก็ฝากสนับสนุน iHerb ต่อไปในปีต่อๆไปด้วยครับขอบคุณมากครับ